สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี สามสิบเก้า นะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้มาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบรายการวันนี้เจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจและเป็นความรู้มากๆครับอย่างน้อยก็เป็นความรู้รอบตัวและความรู้รอบโต๊ะนะครับเออคืออะไรรอบโต๊ะไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวที่พูดนี้มีอะไรกันบ้างครับไป ตายแล้วไปไหนครับน่าสนใจครับแพทย์อเมริกันวิเคราะห์ครับเรื่องเล่าคนเฉียดตายครับเชื่อชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงครับเฮ้ยใช่เหรอ น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆเล่าไว้ว่ายังไงบ้างครับไป ที่อเมริกานะครับแพทย์ท่านนี้เล่าว่าชีวิตหลังความตายนั้นมีอยู่จริงนะครับบางคนที่รอดชีวิตเล่าว่านะครับตัวเองเหมือนได้เดินผ่านอุโมงค์เห็นแสงสว่างครับพบเจอญาติที่มารอต้อนรับอยู่นั้นนะครับก่อนที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับเฮ้ย เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับไป เอาละฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับแพทย์อเมริกันครับวิเคราะห์เรื่องเล่าคนเฉียดตายครับเชื่อชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงนะครับ สุดยอดเลยไหมแพทย์ชาวอเมริกันนะครับวิเคราะห์ประสบการณ์เฉียดตายของคนหลายๆพันคนครับจนกระทั่งเชื่อว่ามีคำตอบสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายนะครับที่มีคนอยากรู้มากที่สุดนะครับ ตายแล้วไปไหนครับวิญญาณออกจากร่างเรามีขั้นตอนอย่างไรต่อไปนะครับสรุปชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไรครับยังคงเป็นคำถามที่สาธารณชนทั่วไปอยากรู้ในทุกยุคทุกสมัยครับ โดยเจฟฟี่ลองนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยาและมะเร็งวิทยาครับจากรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกานะครับผู้รู้สึกและหลงไหลนะครับในประสบการณ์ช่วงชีวิตเฉียดตายนะครับหรือใกล้ตายครับอ้างว่างานวิจัยของเขาครับพิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าชีวิตหลังความตายเมื่อวิญญาณออกจากร่างมีอยู่จริงครับ <laughs> สงสัยดิ เออในรายงานใหม่ที่เผยแพร่โดย Business Insider นะครับเขาให้คำจำกัดความประเภทใกล้ตายว่าเป็นสถานการณ์ที่บุคคลที่โคม่าหรือเสียชีวิตทางคลินิกครับและไม่มีการเต้นของหัวใจครับได้รับการรับรู้อย่างมีสติในการมองเห็นการได้ยินความรู้สึกและการตอบโต้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ เขาได้รวบรวมคดีจากผู้ที่รายงานประสบการณ์ใกล้ตายและวิเคราะห์เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์โดยเขาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าฉันได้อ่านการศึกษาเกี่ยวกับสมองและพิจารณาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ทุกอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายแล้วเมื่อเผชิญกับหลักฐานมากมายฉันเริ่มเชื่อว่ามีชีวิตหลังความตายนะครับ เฮ้ยน่าสนใจเนี่ยแม้ว่าประสบการณ์ใกล้ตายในแต่ละครั้งจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลครับเขาก็สังเกตเห็นรูปแบบบางอย่างที่สอดคล้องกันครับโดยผู้คนรายงานว่าจิตสำนึกของผู้คนถูกแยกออกจากร่างกายครับซึ่งมักจะลอยอยู่เหนือจากนั้นครับทำให้พวกเขามองเห็นและได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนะครับอ๋อเป็นฟีลเหมือนวิญญาณออกจากร่างอย่างนี้ป่ะครับ เพื่อเป็นหลักฐานสำหรับประเด็นนี้ครับเขาอ้างกรณีผู้หญิงคนหนึ่งครับหมดสติขณะขี่ม้าในขณะที่ม้าของเธอกำลังควบกลับไปที่โรงนาครับจิตสำนึกของเธอก็เคลื่อนไหวไปพร้อมกับม้าด้วยนะครับแม้ว่าร่างกายของเธอจะไม่ได้อยู่ที่นั่นครับแต่เธอกลับสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงม้าได้อย่างแม่นยำครับเฮ้ย และเขายังกล่าวอ้างถึงคนบางคนที่ถูกเคลื่อนย้ายไปยังอีกโลกหนึ่งนะครับโดยอ้างว่าเขาเดินผ่านอุโมงค์ครับเห็นแสงสว่างได้รับการต้อนรับจากญาติผู้ล่วงลับครับและเห็นชีวิตของพวกเขาวับแวมเข้ามาต่อหน้าต่อตานะครับคืออาจจะเป็นภาพเข้ามาของปัจจุบันเฮ้ยน่าสนใจว่ะเขาทราบว่ารายงานเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายเหล่านี้ครับกลายเป็นเรื่องความเชื่อโบราณนะครับแต่น่าสังเกตนะครับว่าเด็กเล็กบางคนอาจจะไม่เคยสัมผัสเรื่องเหล่านี้นะครับกับบรรยายประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันได้เหมือนกันมากเลยครับ ทั้งนี้ครับเจฟฟรีย์ลองนะครับไม่ใช่คนเดียวที่ทำการวิจัยคล้ายกันครับดรบูธเกรสันนะครับศาสตราจารย์กิตติคุณสาขาจิตเวชและวิทยาศาสตร์พฤติกรรมประสาทครับมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจให้เริ่มทำการวิจัยเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากประสบการณ์เฉียดตายนะครับ โดยเขาเห็นด้วยนะครับไม่มีประสบการณ์ใกล้ตายทั้งที่เหมือนกันทุกประการในแต่ละบุคคลครับแต่ยังสามารถระบุลักษณะที่พบกันบ่อยโดยอ้างว่าผู้มีประสบการณ์นอกร่างกายครับรายงานได้ว่าเห็นแสงสว่างได้กลับมาพบญาติที่เสียชีวิตไปแล้วและอื่นๆอีกมากมายนะครับ จากการวิจัยของเขาเห็นว่านะครับประสบการณ์ใกล้ตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาโดยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ใกล้ตายครับได้รายงานประสบการณ์ที่คล้ายกันนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะครับโดยดรเกรสันนะครับกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่าฉันคิดว่าหลักฐานที่มีอยู่อย่างท่วมท้นแสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราไม่ใช่เป็นอย่างที่เราเป็นแน่นอนครับและดูเหมือนว่าบางสิ่งจะคงอยู่ต่อไปหลังจากร่างกายนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับก็คือวิญญาณแหละครับผมคิดว่านะแต่ไงก็ดีครับก็ยังเป็นความเชื่อหรือจะเป็นสิ่งที่ยังต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับก็ฟังไว้ให้รู้ว่าพัฒนาการหรือมีคนกล่าวอ้างในงานวิจัยพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับน่าสนใจมากๆนะครับบางทีเราอาจจะพบเจอคนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็บางคนที่เรายังคิดถึงอยู่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หมอบอกต้องผ่าสมองครับหนุ่มเอะใจจู่ๆเท้าขวารองเท้าหลุดครับตลอดไปหาหมอถึงกับทรุดครับต้องผ่าสมองเท่านั้นนะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆเกี่ยวกับข่าวนี้กันดีกว่านะครับที่จีนครับชายคนนี้ชอบทำรองเท้าข้างขวาหลุดนะครับแล้วหลุดบ่อยด้วยนะครับมีอาการชาที่ฝ่าเท้านะครับนานวันเข้านะครับอาการยิ่งแย่ลงจึงไปหาหมอครับปรากฏว่าเขาป่วยเป็นเนื้องอกในสมองชั้นเยื่อหุ้มสมองและเยื่อหุ้มไขสันหลังนะครับทำให้ประสาทสันหลังบกพร่องทำเป็นเหตุทำให้ควบคุมร่างกายไม่ได้ครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าข่าวนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับไป หนุ่มวัยสามสิบสองไปหาหมอครับเล่าจู่ๆเท้าขวาใส่รองเท้าไม่ได้ครับเดินแล้วหล่นตลอดครับเห็นผลตรวจแทบทรุดต้องผ่าสมองนะครับตามการรายงานพบว่านะครับนายหวังชายวัยสามสิบสองปีนะครับที่เมืองเซินเจิ้นจากประเทศจีนนะครับโดยปกติจะชอบมักสวมใส่รองเท้าแตะอยู่เสมอนะครับจนกระทั่งปลายปีที่แล้วครับเขาเริ่มสังเกตตัวเองว่าเมื่อก้าวเดินไปข้างหน้าครับรองเท้ามักจะหลุดออกจากเท้าข้างขวาเสมอนะครับและยังมีอาการชาที่ฝ่าเท้าครับอาการเหล่านี้รบกวนจิตใจเขามาหลายเดือนแล้วนะครับและเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับเขาจึงตัดสินใจไปแผนกศัลยกรรมประสาทของโรงพยาบาลประชาชนเขตถกหลงทัวนะครับ หลังจากที่เข้ารับการตรวจโดยละเอียดนะครับแพทย์พบว่านายหวังมีภาวะครับเมนินจิโอมานะครับเนื้องอกที่เกิดขึ้นในชั้นเยื่อหุ้มสมองและเยื่อหุ้มไขสันหลังครับซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนื้องอกถึง ห้าจุดหก เซนติเมตรครับสาเหตุที่ทำให้เขามักจะทำรองเท้าหล่นนะครับเมื่อก้าวเดินอยู่เสมอนะครับเป็นเพราะเนื้องอกไปบีบรัดเส้นประสาททำให้เกิดอัมพาตครึ่งซีกและประสาทสัมผัสที่หลังนะครับบกพร่องนะครับ สุดยอดฮะ ทั้งนี้ครับเมนินจิโอมัสนะครับเป็นเนื้องอกปฐมภูมิที่พบได้บ่อยในระบบประสาทส่วนกลางนะครับโดยคิดเป็นปริมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของเนื้องอกในกะโหลกศีรษะนะครับซึ่งมักเกิดในสตรีวัยกลางคนโดยมีอายุเฉลี่ย สี่สิบห้า ปีครับส่วนในกรณีของนายหวังคนนี้ครับผู้อำนวยการทางแผนกศัลยกรรมประสาทนะครับบอกกับเขาว่าเขามีทางเลือกเดียวครับคือการผ่าตัดนะครับซึ่งเขาได้ดำเนินการรักษาตามคำแนะนำของแพทย์และปัจจุบันครับสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับโอ้บางทีบางอย่างครับการผิดปกติในร่างกายครับอาจจะก่อให้เกิดสิ่งใหญ่ๆเสมอครับก็หมอที่ดีที่สุดคือหมอที่เป็นตัวเราเองโดยการดูแลหรือสอดส่องร่างกายตัวเองอันไหนผิดปกติก็ควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ อย่าหาทำนะครับหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ครับต้องผ่าตัดปลูกถ่ายกระจกตานะครับรู้สาเหตุหลายคนช็อกครับเพราะทำอยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆแล้วก็เนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปาที่ต่างประเทศครับหนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเล่าว่านะครับตัวเองชอบขยี้ตามากๆครับตั้งแต่เด็กครับจนตาแดงครับพออายุ สิบห้า ปีนะครับตาข้างขวาเขาเริ่มมองไม่เห็นและอาการยิ่งแย่ลงเรื่อยๆครับหมอบอกว่าครับกระจกตาเสียหายต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาใหม่ครับและต้องใช้เวลาถึงหนึ่งปีครับเพื่อทำให้สายตากลับมาเป็นปกตินะครับ โอ้โหเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงแบบเต็มๆครับปาโดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นโดยนายมูฮัมหมัดซาบีดินะครับชายหนุ่มชาวมาเลเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับได้โพสต์เล่าเรื่องลง TikTok ครับว่าเขาป่วยเป็นโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่จำความได้ครับเขาเลยติดนิสัยชอบขยี้ตาตัวเองจนแดงอยู่บ่อยๆนะครับมาตั้งแต่เด็กนะครับจนกระทั่งย่างเข้าอายุสู่วัยรุ่นครับนิสัยนี้กลายเป็นสร้างปัญหาร้ายแรงแก่เขานะครับ และซาบิติครับอายุได้ สิบห้า ปีนะครับตาข้างขวาเขาเริ่มผ้ามัวครับและยังปล่อยทิ้งไว้นานครับอาการของเขาก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆครับและเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับซาบิดิครับก็ตัดสินใจไปพบแพทย์นะครับซึ่งผลการวิจัยก็ออกมาว่านะครับกระจกตาของเขาเสียหายครับมีรอยแผลเพราะเขาขยี้ตาบ่อยๆครับและจำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระจกตาใหม่นะครับเพื่อให้การมองเห็นเป็นไปอย่างปกติอีกครั้งนะครับโอ้ยสุดยอดเลยตั้งแต่เด็กๆครับผมชอบขยี้ตาเพราะผมเป็นโรคภูมิแพ้ครับบางครั้งผมขยี้ตาจนตาแดงครับผมสังเกตว่าอาการการมองเห็นผมเริ่มเบลอตั้งแต่อายุ สิบห้านะครับและจะเบลอมากขึ้นผ่านไปผ่านไปครับตอนที่อายุผม ยี่สิบเอ็ด ปีครับมีรอยแผลบนกระจกตาของผมแล้วด้วยนะครับ ซึ่งชายหนุ่มได้รับการผ่าตัดไม่นานมานี้ครับเพื่อนำกระจกตาที่เสียหายออกไปและเปลี่ยนกระจกตาใหม่เข้ามาแทนที่นะครับการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอีกตั้งนานนะครับ หมอของซาบิดิบอกเขาว่านะครับเขาอาจจะต้องสวมที่ครอบตาไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับจากนั้นจะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับแต่ว่าสายตาของเขาจะกลับมาเหมือนเดิมนั้นนะครับอาจต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งปีนะครับ โดยการโพสต์แชร์ของชายหนุ่มคนนี้นะครับกลายเป็นไวรัลในบ้านเกิดของเขานะครับชาวเน็ตต่างพากันช็อกครับเพราะพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายอย่างการขยี้ตาครับจะสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงแก่ดวงตาได้นะครับจนถึงขั้นต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับในขณะชาวเน็ตอีกหลายคนก็อวยพรให้เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ โห สุดยอดจริงฮะเป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันด้วยนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละฮะเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ครับน่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของอีหยังวะเอ้ย ไม่ใช่สิ สั้นๆเหรอไม่ใช่ reaction เราใช้เอฟเฟกต์นี้ต้องขออภัยฮะเอาละครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเจอกันทุกคลิปครับขอบคุณที่ดูจบและขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับไป